เบิ่งคนเขายกขึ้นเทียละแผ่นเลยว่างปุ๊บว่าง
สวัสดีครับ ช่วยร้อยช่าง เดี๋ยวเซเบิ้งภาพบรรยากาศเนาะ
แล้วบรรยากาศยังข้าวมันแบบ
บรรยากาศการผูกดิ่ง
โต๊ะขึ้นว่า
โทรศัพท์ตกนะ
เรื่องทางตกดิ
มันสั่นเด้
โอเคครับ
อยากได้ไหมติ
โอเคครับ สัตว์วาง
เฮ้ยผมวางเสร็จแล้วครับ
เป็นหัวหน้าครับ เบิ่งรถเรา ทำหน้าที่หนักกว่าโมอยู่ข้างล่างอ่ะ
ครับไทย
ครับเบิ่งทีมเบิร์ครับ4 คนก็ได้ครับ ปกติเฮ็ด2 คนนะท่านว่าจอดว่า
จอดจอดจอด
โอ้ยมันว่างใส่ละ
ล้างมังกรนะนะจอด
ย่านมันตกนะ
อ๋อมาตกรอกมาตกรอกหางรถ อ๋อคือไปใส่ตะแกรงไว้
เสียบตก
เอา หัวมันจอมอยู่ทั้งหัวมัน
จ้างนักข่าวไง
ต้องจ้างมือกล้องส่วนตัวมาไว้ครับ
ได้เขามือละแสน
เศร้าดีๆไม่เห็นบ่
เอาเฮ็ดงานเลย
เบิ่งลักษณะการทำงาน
ไอ้ก็ปิดถึงร้านเดียวเห็นยัง
บ่เห็นอยู่ครับ เห็นอยู่หัวหน้า
เอามามัดลวดไปครับ เอ้า ด่วนดิ
ครับ
มือออก
กล้องทั้งหมดเลยดิ
เห็นเลยครับหัวหน้า
พูดไม่เพราะเลยนะ
เห็นชัดเลยหัวหน้า
คุณพูดออกไอ้ยูทูบนะเนี่ยพูดไม่เพราะเลยนะเนี่ย
เฮ้ยตัวนี้ ครับเบิ่งลักทีมเบิร์กเลยครับนะ
หัวหน้าทีมพูดไม่เพราะเลย
บ่เห็นเด้อ
เอา3 โมงแล้วล่ะพักกินกัน
เอา ฮะ
มันแล้วมันแล้วมันแล้วที่ได้ไปจับดิ่งมา
ช่องนี้ช่องนี้
ตรงไหนล่ะ
ไปพักเงาๆเลย เข้มบ่ไม่เฮาหรอก จะบอกเพิ่นมา
เขายกอะไรเนี่ย
เอาอยู่เอาอยู่
เขาตีร่มไหนก็ปิงอยู่เขาตอนเนี่ยเขายก
นี่ต่อเสาครับ เสาทั้งด้วย
บ่อยากมาก
จอดแข็งแรงสุดให้อยู่ถึงๆเลยยกผู้เดียว
เจ้าก็ลงไปความรุมข้างล่างเลย
เลข32ว่ะ
จับดิ่ง
แม่นแล้วอยู่เทิงผู้เดียว
ล่างไม่ได้มันมีเสียงครับ
แต่ว่าตัวนี้มันอยู่ใส่
ต่อไป จอด เลข32ยก4 คนยาวไหนถึงเมตรไหนพี่8 เมตรหรือ10 เมตรไหน
3 เมตร
เฮ้ย
3 เมตร
3 เมตรหนึ่งเท่านี้โมเมนต์แล้ว
3 เมตร 6 เมตร 7 เมตรมีหมดนะ
เออ อันนี้เส้นนี้7 เมตรครับจัดจำไหมจัด
นี่หาเมตร เอามือออก หนีบนิ้วใส่มือเด่น
แล้วก็หา4 เมตร 3 เมตร 6 เมตร 6 เมตร 7 เมตร
อันยาวๆนี่5 เมตร
เด็กผู้เดียวกับหัวสั่นเนาะ
มา
เร็วๆเดี๋ยวลงไปข้างล่าง
ตามเขียนคนนึง ดูเข้ามา
ตั้งไว้ก่อน นั่นแหละ ก็เรียก
ต้องลงไปเอาไปเลย
ครับ
เดี๋ยว กูโบย เออ เอ้ย
เกี่ยวไม่ได้เขาเริ่มตากแดดเลย
ยืนเบิดมือ แผนกใดนะเดี๋ยวเป็นนั่งนั่งนอนนอนแหมแผนกใดวะ คำมะโกสลิปมันใส่ใดวะ ใส่เขาไหน วันนี้ทำมาเฮ็ดงานในระบบเตีย คุณต่อตาแล้วมัน
คือเด็กมือครบ
ครับ ดึงจอดหาดีได้ครับนะ
ทำพันแบก พาซอนพาชอน พันแบก เชียงขี้เหล็กมันถามหาเชียงขี้เหล็กมันข่อยว่าโทรศัพท์ข่อยเชียงขี้เหล็กอยู่ไสติข่อยก็งงอิหยังวะ
มันลาไหนเครื่องเสียงมาเลยที่เกาหลี
บ่รู้ข่อยจำบ่ได้เชียงขี้เหล็กอะนะ
มันลาเกาหลีเหรอ
เออ มันว่าเอาโทรศัพท์ข่อยมันหามันสิหาอิหยังมันสิถ่ายรูปโทรศัพท์ให้ถ่ายภาพให้
ยังวางจำอะไรมาเครื่องชิ้นเล็กอะ
มันหาเชียงขี้เหล็กอิหยังบ่นี่ข่อย
ไอ้ไอ้พวกน่ะ
เออมันเลยบอกว่าอย่างเงี้ยผู้เลือกผู้ซ้ำไปยังข่อยว่าบอกแล้วออกว่ารู้แล้วว่าเห็นตอนเนี้ย หาเชียงขี้เหล็กเว้นเอ้ยข่อยก็บ่รู้เนาะ ซับใหม่ๆมันบ่รู้เนาะ
เงา
โอ้พูดไม่เพราะออก YouTube อีกแล้ว
ฮะ
ต้องเรียนรู้
เชียงขี้เหล็กยาสิได้ไปท่องมาอยู่อีหยังเรียนอีหยังวะ
เรียนรู้ภาษาเกาหลี
อันนี้เครื่องกินเหล็กแล้ว
ฮะ
เกาหลีเครื่องกินเหล็กมาเลยแต่เปิดเบิ่งแน่นก็ในแปลเขาเลย
ก็นั่นล่ะเฮาบ่เคยได้ยินศัพท์นี้จักเที่ยนะ
ในแปลเขาเขาว่าเลย
บ่ได้เบิ่งเที่ยว่าสิไปเบิ่งกันต้องทวนเด้เชียงขี้เหล็กอีหยังวะ มันต้องเป็นไปแหมทีละคำต้องเจอใหม่ๆแน่ล่ะ
มัดก้อนจะถึงนะ
จำมันเนาะ มาเจอไว้เนี่ย
อย่าเอียงนะ
เฮ้ยครับ
ที่อันไปมัดไป
เดี๋ยว
เดี๋ยว
สามอัน
มัดเสื้อ
ใกล้แล้วใกล้แล้วจดอีก10ตัว สู้เขาจอดสู้เขา เพื่อผู้สาวมีผู้สาวติดต่อผู้สาวให้ อีหลีได้เนี่ยอย่าเอารูปไปเบิ้งเลย
อยากได้คนคุยน้ำยิ่งวะ
เอารูปไปเบิ้งเลย
เออเลย
ยังน่ารักกว่า นั่นอีก15เหมือนกัน
เอามือออก
ตีหน่อยครับตีหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงทำนี่กัน
เฮ้ยเฮ้ย พูดเลย พูดเลย ตีไป หนักไปหนักไปหนักไปไปทั่วแล้วนะ
ไปทั่วแล้ว
เริ่มขา
แล้วเมาบ่เบิ่งแล้วกันน่ะ
ข้างล่างเริ่มขาอ่อนแล้ว
หมดแรงแล้ว
แยกมันออกกัน
หนักไปน้ำเลย
เห็นน้ำเลยเหรอเขาประกอบแบบ เขาประกอบกับ
แม่งหัวตามกันตัวเนาะ
อะไร
ได้พอดเดียว
เฮ้ยพันกันเด้อ
พูดไม่พออีกแล้วจอด
ซื้อใส่ละ
ยูทูบพูดไม่พออีกแล้ว
กระปิ้งสิตรงไหน
จุ่มกัน
จอดมันเอียง2 มิลจอด
ว่า
มาทางซ้าย2 มิล
จุ่มเดี๋ยวจุ่มมากค่อยพันกันเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พักกันวะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว มัดเร็วๆกูมัด
พัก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  อ่ะเฮ้ย
มีแต่เสียงเดียว
มีแหงอ่ะ เอาเรียกพลังละเรียกพลังละ
หัวคุณเดี๋ยว จะเป็นหัวคุณป่ะครับ
เส้นเสียยาก
ถ้าแดงแดงไม่ออก
เดี๋ยวมัดกัน
ต่อจอดได้ เรียกอันเราขึ้นจุ่มแล้ว
ดีเว้ย
ไปกันละ
โอ้เห็นไหมอย่างนั้นเนาะ สองบาทนะ
ตะกูเราหนึ่ง
วาว
หนึ่งสองสามสี่
แมวแม่
ห้าหกเจ็ดเจ็ดแล้วอีกสามคู่
สามจุ่ม10จุ่มมันว่าล่ะ40มี40คู่
เอ้า
นี่คือความเป็น
โอ้
เขาเลยเขาเลย
โอ้อัดหมู
อาจารย์หมอ้
โอ ยซอยชีวิตได้อะจะตายแล้วว่ะ ไปไปไป
มาได้ยังไงครับ
แพ้ถือแพ้ถือแพ้ถือ
เอ๊ะ
แพ้ถือแพ้ถือคล้องนะ
เอ๊ะ
เพราะคว้างไหม
คล้องนะข้างหลังนะพี่
มองวะ โอ้
กูย่างอยู่กูไปใส่อยู่เวียนเอ้ย
แดดริม แดดริมเห็นพอดี
คว้างแม่
เอาดีเอาดีเขารอซอ เอาดีเขารอซอ
หาย
บอกไหมว่า
เราเห็นตอนตำหมวกพอดีเลย
รู้หน้าที่อยู่นี่ห้องตลอดเวลาแหละ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
มันไปกันยี่ห้อถึง
บริษัท เรื่อง
อาจารย์
บ่ได้
ความปลอดภัย
แพทย์ถือ พอลิโก้
ของใส่
ไม่หนีมันกัดอยู่ไงเนี่ย
ก็ไม่ได้คล้องบอกทางซึ่งอ่ะ
ผมห้องตลอดด้วยแหละ
หามเลย
อ๋อ
บ่ได้อันตอนเด้
โอ้ย
สู่ฮะ
ค่าแรงหน่อยๆนึงเลย
สู่ซุ่มนอนบ่ได้เด้อได้อันตอนดีกว่าเด้อ
เออ
นอนอยู่ห้องได้อันตอนดีเนี่ย คือออกมาเฮ็ดงานบ่ได้อันตอนเนาะ ได้เงินหลายแล้ว
ช่วงอัดวิดีโออย่าเว้าพื้นกันครับ
อัดวิดีโออยู่ด้วยพี่
ชิมจ้า นอนอยู่ห้องได้อันตอนดีกว่าแล้ว
ความจริงครับเขาพูดความจริงครับไม่ได้ว่าเว้นกัน
พอ
เขาว่าหัว
สีว่าเปลี่ยนบ่เป็นตัวเขาเปลี่ยน
ยังไงจอดซ้ายหน่อยซ้าย3 องศาครับ มาครับ
เดี๋ยว ช่องเดี๋ยว เห็นแล้วเห็นแล้ว
ถังน้ำมันเขาก็หาเนี่ยว่าติด
ตึกไปเลี้ยงอีกแล้วเนาะมันนะ
โอ้ว่าแต่เขาแล้วต้องกินพุ่งเคยเห็นว่านอนกันเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงได้แป๊บนึง ครับ
อีก8 ตัว
เดี๋ยวเบิ่งภาพมุมทางนี้นะหัวหน้าอยู่ทางนี้
8 เส้นครับ
โอ้
พี่น้อง
เอาแล้วปลาไหลตัวแล้ว
หาแนวเขาต้น
เดี๋ยวเบิ่งภาพมุมสูงเลยจอด หาดิ